สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้นะครับ ช่วงเวลาตลาดบ่ายเลยแหละ ผมเปิดมาปุ๊บเนี่ยเป็นตลาดบ่ายนะครับ ก็เป็นวันที่สองของสัปดาห์นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าผ่านเปิดตลาดเมื่อวานมาหนึ่งวันเนี่ย วันนี้ทองคำจะเป็นในทิศทางไหนบ้างนะครับ เขาจะขึ้นไปทำ all time high ใหม่ไหมนะครับ ถ้ามุมมองจะขึ้นไปทำ all time high ต่อเนี่ย เราจะรอเข้าเทรดตรงไหนดี เดี๋ยวไปชมกันครับ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่า เพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.
สำหรับกราฟปัจจุบันนะครับที่ผมเปิดมาเนี่ยเนี่ยเป็นช่วงเวลาเมื่อวานนะ มุมมองทองคำของเมื่อวานหรือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมให้ไว้นะตรงที่ สอง สองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นกรอบแนวรับตรง สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมาใช้ตรงแนวรับนี้เลยนะ แล้วปรับตัวขึ้นไปเนี่ย สองพัน จุดเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ติดตามมุมมองทองคำเมื่อวานเนี่ยก็จะมีจุดให้เราเข้าเทรดนะ แล้วก็สามารถทำกำไรจากการเทรดทองคำไปได้ก็ยินดีกับพี่ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าวันนี้จะเป็นในทิศทางไหนต่อบ้างนะ ผมขออนุญาตลบกรอบตรงนี้ออกก่อน แต่เหลือกรอบล่างไว้นะครับ เหลือกรอบล่างไว้ให้พี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนคือตรงแนวรับ สองเจ็ดสองศูนย์ ผมจะยังมีไว้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นนัยยะที่ราคาจะดันตัวขึ้นไป แต่ก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าที่เราจะไปลง detail นะครับ ว่าจุดไหนที่เรารอเข้าเทรดได้บ้างเนี่ย ขอพาไปดูแท่งเทียนของ Time Frame Day นิดนึง น่าสนใจมากนะครับ ที่พาพี่ๆมาดูแท่งเทียนของ Time Frame Day นะ จะเห็นว่าแท่งแดงแท่งเนี้ยของ Day เมื่อวานเนี่ย ปิดรูดไส้ลงมานะครับ เหมือนจะเป็น reject แบบ Price Action reject แรงซื้อที่ขึ้นไปเมื่อวานเนี่ยที่ขึ้นไปทำ All Time High นะครับ ปิดรูดไส้มา มีโอกาสเป็น Reversal แท่งเทียนแบบกลับตัวก็ได้ แต่เปิดตัวมาเมื่อเช้าของ Day ของเรานะ ปรับเป็นเขียวขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสครับถ้า Day วันนี้ไม่ได้ปิดเขียวเนี่ย ตรงแท่งแดงและแท่งเขียวแท่งนี้อาจจะกลายเป็นชุดพักตัวของ Time Frame ใหญ่ ที่ราคาจะค่อยเลือกทางว่าจะขึ้นต่อหรือค่อยปรับฐานลงมานะครับ ในส่วนของทิศทางเนี่ยแนวรับต่างๆ แนวรับที่จะลงมาถึงได้ผมมองที่ สองหกเก้าห้า แล้วก็ สองหกแปดห้า ตามลำดับนะครับใน Time Frame ใหญ่ ทีนี้เราลองไปดูใน Time Frame สี่ ชั่วโมงกันต่อนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย จุดที่น่าน่าสนใจเลยนะครับ ถ้าทุกคนดูฝั่งซ้ายที่ขึ้นมาด้วยกันนะฮะก็จะเป็นแท่งเขียวเล็กๆ สลับแดงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าฝั่งขวาตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อวานเนี่ยราคามีเกิดการ reject นะครับ แรงแรงซื้อขึ้นไปแล้วปิดเป็นแท่งเขียวอ่าแท่งเขียวเล็กๆ แล้วก่อนที่จะเป็นแท่งแดงเนี่ย cover ก่อนหน้าได้นะครับ บ่งบอกว่าอ่าแรงซื้อเนี่ยอาจจะเริ่มน้อยลงนะครับ แต่ว่าทิศทางของเทรนด์น่ะขาขึ้นยังคงเป็นเทรนด์หลักที่แข็งแรงกว่าอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามุมมองตรงนี้ผมจะสื่อว่าอย่างไรนะครับอ่าแนวทางเนี่ยอาจจะเริ่มเกิดการ sideway ใน time frame เล็กคือ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแล้วค่อยไปเป็นรูปใหญ่ของ time frame ใหญ่ อาจจะมีการเดินทางเป็นชุดนี้นะครับ หรืออาจจะมีการเดินทางเป็นชุดแนวติดแนวรับแถวนี้แล้วขึ้นตัวต่อแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นในมุมมองของ สี่ ชั่วโมงวันนี้ ถ้าราคายังไม่ได้ขึ้นไปทำ all time high ใหม่นะครับ อาจจะมีจุดที่เราจะอาจจะได้ย่อลงมา follow buy ขึ้นไปต่อก็ได้นะครับของ สี่ ชั่วโมง ภาพยังไม่ชัดเจน สิ่งที่ชัดเจนคือแรงซื้อและแรงขายยังคงต่อสู้กันอยู่นะครับ มีแรงขายชุดนี้และก็เปิดตัวมาเมื่อเช้าวันนี้ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ จุดกรอบ demand supply หลักๆเนี่ยผมขอให้ไว้ที่ หนึ่ง ชั่วโมงละกัน เพราะว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะชัดที่สุดณตอนนี้นะครับสำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยราคาเนี่ยถ้าขึ้นมา test แถวต้านข้างบนนี้นะครับ แถวต้านข้างบนนี้อยู่แถวประมาณ สี่สิบ นะครับและมี confirm นะในการเข้าเทรด sell เนี่ยผมแนะนำว่าสามารถที่จะพิจารณาเทรด sell ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงแถว สองเจ็ดสี่ศูนย์ อ่าชุดแถวนี้ สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ถ้าราคาขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ราคาอาจจะเริ่มพักตัวตรงแถวนี้นะครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาอาจจะมีพฤติกรรมทอง หรือจะเป็นในกรณีของ คิว เอ็ม Sell นะครับ ใน Time Frame เล็กเนี่ยเริ่มเสียเทรนแล้ว เราอาจจะได้ follow sell กันลงไปหาแถวรับข้างล่าง อันนี้คือหน้า sell ชุดแรกนะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาจนถึงกรอบที่สามารถพิจารณาเทรด sell ได้นั่นเอง แต่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาก็สร้างแนวรับแล้วก็สร้าง demand ไว้ให้เราค่อนข้างจะมีพอสมควรนะครับ ที่เราจะพิจารณาเข้าเทรด buy ได้นะครับ และตรงจุดนี้ใน time frame เล็กเนี่ยเราก็จะเห็นโครงสร้างของ คิว เอ็ม buy นะฮะที่ถ้าราคาม้วนตัวลงมาเนี่ยเราจะพิจารณาเข้าเทรดกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดเลยแล้วกันนะ ถ้าราคาม้วนลงมาจากจุดนี้เลย ตรง คิว เอ็ม buy เนี่ยตรงแถว สองศูนย์ อ่าที่ผมยังตีเส้น สองเจ็ดสองศูนย์ ไว้ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกรอบ คิว เอ็ม buy รวมถึงเราจะเห็นว่าช่วงราคาแถวๆนี้นะครับ เขาสามารถที่จะยืนเหนือได้นะครับ ยืนเหนือ สอง สองศูนย์ ได้แถวนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าลงมา test อีกทีจะมี pattern ของ คิว เอ็ม buy ให้เราพิจารณาเข้าเทรดได้ เดี๋ยวขอตีไว้ให้ละกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณแถวประมาณ วางเลขราคาไว้ให้นะครับ สองเจ็ดหนึ่งแปด ถึง สองเจ็ดสองสาม ประมาณนี้ แถวๆกรอบนี้นะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรด buy ได้เป็นภาพนี้ นะ เบื้องต้นอาจจะ buy สั้นๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มถ้าราคาปรับตัวลงมาแล้วเริ่มมีกรอบ supply อะไรให้เราเนี่ยอาจจะต้องเก็บสั้นไปก่อน แต่ระยะผมว่าน่าสนใจนะ ระยะแถวนี้ประมาณอ่าเจ็ดร้อย แปดร้อย จุดนะครับ อาร์ อาร์ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ในจุดนี้ที่ให้พี่ๆทุกคนสังเกตเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเขาปรับตัวมานะครับ แล้วอ่าไม่สามารถที่จะกลับไป ขึ้นต่อได้นะฮะ แล้วก็มีมุมมองต่างๆที่จะเสริมให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาข้างล่างไหม มีนะครับ ตรงนี้ยิ่งเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเราเห็นว่ามีแนวรับตรงนี้ แล้วเมื่อเมื่อวานเนี่ยในช่วงค่ำเนี่ยอ่าช่วงตีสองเลยแหละ เราคงนอนกันหมดแล้วเนาะ แต่ก็ตลาดอเมริกาเขายังวิ่งอยู่นะครับ ทำให้มาใช้แนวรับตรงสอง สองสี่ สองเจ็ดหนึ่งสี่นี่แหละ แล้วปรับตัวขึ้นไปนะครับ ผมมองว่าแนวรับตรงนี้ยังเป็นแนวรับที่สำคัญ ถ้านักลงทุนส่วนใหญ่มองไปในทิศทางเดียวกันว่ายังมีโอกาสที่จะเข้าซื้อเพื่อไปทำราคาไฮใหม่ ตรงแถวนี้ครับเป็นแนวรับที่สำคัญอาจจะได้ภาพนี้นะครับ แต่ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปต่อได้นะฮะ ลงมาแล้วเกิดมีอาการเด้งน้อยหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วเขาปรับตัวลงมาต่อนะครับ หลุดแนวรับ สอง เจ็ดสองศูนย์ เราสามารถพิจารณา follow buy ไอ้ follow sell อะลงมาได้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะค่อยๆเทรด sell ลงมาหาแนวรับข้างล่างได้เลย ผมมองว่าถ้าหลุดตรงแถวเนี้ย แถวนัยยะเนี่ยต้องสอง สองเจ็ดหนึ่งสี่ สองเจ็ดสองศูนย์นะอาจจะได้เปลี่ยนหน้าเทรดกันลงมาข้างล่างนะครับ ภาพแรกคือถ้า time frame เล็กเนี่ยหลุดลงมาแรงๆเลย เราก็สามารถ follow sell ลงไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าภาพใหญ่ของเขาเนี่ยยังคงมีอาการเหมือนจะพักตัวต่อนะ อ่าอาจจะเป็นภาพนี้ อาจจะได้ sell กันสั้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งนี่คือภาพแนวโน้มของทั้งอาทิตย์นี้อาจจะได้เจอภาพนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ราคายังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะฮะยังไม่ลงมานะครับ ที่สังเกตเห็นเลยนะครับ ทุกท่านก็จะมีในส่วนนี้ที่ราคายังคงติด แนวรับชุดนี้ไว้อยู่นะครับ ก็คือเป็นกรอบ demand ชุดนี้นั่นเองนะครับ ของนี่เริ่มลงไปใน time frame เล็กแล้วนะครับทุกคนก็จะมีแนวรับตรงนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีแถวๆนี้แหละ นะที่มันใกล้กับ คิว เอ็ม ด้วยนะครับ พร้อมกับจะมี แนวรับฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถพิจารณากันได้แถวๆกรอบนี้เลยอะครับ ทุกคนก็ประมาณ ถามว่า สองสี่ ก็สวยนะใน time frame เล็กนะครับ เวลาถ้าลงมาแล้วแล้วเกิดพฤติกรรม ทองหรือก็จะมี คิว เอ็ม buy ขึ้นไปแบบนี้สามารถ follow buy ขึ้นไปได้เลยนะ เพราะว่า ถ้าแรงซื้อเขายังมีมากเนี่ย เขาอาจจะไม่ลงมาลึกนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเลยก็เป็นได้นะครับ แต่ในชุดนี้ใน time frame เล็กนี่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อยากให้ทุกคนสังเกตใน สามสิบ นาทีแล้วกัน นะครับ สามสิบ นาทีถ้าขึ้นไปเนี่ยแล้วมีแรงขายทุบลงมาเยอะๆเนี่ย เราสามารถเล่น คิว เอ็ม Sell เอ็ม สามสิบ ได้เลยนะครับ สามารถที่เล่น คิว เอ็ม Sell เอ็ม สามสิบ ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น time frame ที่เราเริ่มเห็นสวิงเนี่ยชัดเจนแล้วแหละนะครับ อาจจะยก high ยก low เป็นเทรนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้าก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไป สุดท้ายไม่ไหวลงมาแล้วก็พิจารณาเทรด sell ต่อนะครับ ขอลงไปดู เอ็ม สิบห้า ด้วยนิดนึง เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม สามสิบ ค่อนข้างจะเป็นทรงเดียวกัน ฉะนั้นผมขอยึดที่ เอ็ม สามสิบ ไว้ก่อนละกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับแผนเทรดของเรา ทีนี้แล้วถ้าไม่ลงมาเลยล่ะ มันขึ้นไปต่อ สังเกต เอ็ม สิบห้า เอ้ย สังเกต เอ็ม สามสิบ เนี่ยแหละฮะ ถ้าเขาเริ่มย่อน้อย ทะลุ all time high ไปเรื่อยๆ follow buy ต่อได้เลยนะฮะ ภาพเป็นภาพชุดเดียวกันกับฝั่งซ้ายทุกคนเห็นไหมอ่า ในฝั่งนี้นะฮะ โอ้โห จะเป็นภาพแบบนี้เลย ถ้าฝั่งนี้ทะลุขึ้นไปต่อนะครับ เราจะย่อ buy แล้วก็ใช้ อ่า ภาพการเข้าเทรดแบบนี้นะครับ ไม่หลุด low ไปต่อ สร้าง demand ใหม่ไปต่อนะครับ สร้างแล้วก็ไปต่อกันได้แบบนี้สำหรับหน้าเทรนขาขึ้นต่อได้เลยนะครับสำหรับจุดนี้ถ้าไม่ลงมาแล้วนะครับ แต่ถ้าลงมาเนี่ยก็มารับเอาข้างล่างเนี่ยก็เราก็จะได้ราคาที่ถูกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรา follow buy ขึ้นไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องเล่น buy เก็บสั้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มีแรงของเทรนหน้าขาขึ้นเนี่ยเป็นเทรนหลักที่จะ support การเข้าเทรดของเราแบบนี้นี่เองนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ มุมมองทองคำในวันนี้นะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นอัปเดตในช่วงตลาดบ่ายละวันนี้นะครับ ก็นำไปใช้เป็นจุดสังเกตในช่วงตลาดค่ำหรือตลาดอเมริกาในช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีข่าวไหมเดี๋ยวขอพาไปดูข่าวกันนิดนึง นะครับอ่าวันนี้ไม่มีข่าวเลยนะครับสำหรับข่าวที่ อ่า impact เยอะๆ หรือข่าวกล่องแดงที่เราคุ้นเคยกันดีวันนี้ไม่มีนะทุกคนไม่มีข่าวกล่องแดงเลย ฉะนั้นก็อ่ะรอดูแล้วกันนะครับว่ากราฟเนี่ยค่อยๆสร้าง pattern แบบไหน แล้วก็ follow เข้าเทรดตามหน้าเทรดนั้นๆ ตามแรงซื้อแรงขายที่ชัดเจน หมายถึงว่ามีจุด confirm ที่จะให้เราเข้าเทรดได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับมุมมองทองคำทางช่อง BRAVO Trade Academy ครับสำหรับผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่าเพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.